อันเดี๋ยวมือนี่อื้อใส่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 ไอ้ยะเต็มกระตาตัวนี่หมันคักหมันเนี่ยมันเนี่ยอุ้ยสมอยากมาอยู่เนาะ
เห็ดเผิ่งเก่าเห็ดเห็ดเห็ด ครับวันนี้มาหาเห็ด เห็ดละโงกนะครับเนาะ ครับหรือว่าเห็ดรวมเอาดงเขาป่า ครับผม มาเบิ่งกันว่าเห็ดสิได้หลายปานใดเนาะครับเนาะ ไป เดี๋ยวรถ อันนี้คือเห็ด ไข่เนาะครับเนาะ ครับ หรือว่าเห็ดตะไคร่ หอม
เห็นเห็นเนี่ยที่ร้านอยู่กับไปไว้
โอ้เถาครับ เอ็ดดินขาวเถา คุณครับดอกหนึ่ง หลายครับเถาครับมายามแรงก็จังสี่ละ นี่ครับดอกนึง เข้าป่า หาเห็ดกัน ครับดอกหนึง เนาะ เห็ดอีหยังนอ บ่ฮู้เก็บเอาไว้ก่อน นี่เห็ดนี่ครับ ครับนี่ไข่เห็ดละโงกพี่น้อง
ต่อเก็บที่ล่ะ
โอ้นี่เห็ดละโงก
โอ้เขาเจ้าเชื่อเอานี่
อืม
เหนียว เอาดิ
ครับนี่เห็ดผึ่งเหลืองครับเห็ดผึ่งเหลือง นี่คือเห็ดผึ่งเหลืองเด้อครับเด้อ
หามึงน้ำพ่นอีก
โอ้พี่น้อง นี่ครับเห็ดผึ่งยูคาครับมาเบิง ไปบ่เคยเห็นบาน มาเบิงเห็ดผึ่งยูคาครับ เห็ดผึ่งขม นี่ ครับนี่คือเห็ดผึ่งขมเนาะครับเนาะออก วันมาเอาเอาเนี่ยมาใส่เอา เห็ดผึ่งขมครับเห็ดผึ่งยูคา ออกเป็นหมู่เลยเนาะ เป็นออกหลายแฮะ นี่ครับเห็ดผึ่งขมพี่น้อง ออกเป็นป่าเลยพี่น้อง ถ้าเพื่อนได้ออกเพื่อนจะออกเป็นหมู่ใหญ่ นี่มาเก็บเอา นี่ครับ นี่คือเห็ดผึ่งผึ่งยูคา กินได้เบิดนะครับเนาะครับ
อ๋อเห็ดไข่ตัวนี้
นี่ครับ
อืม
นี่คือเห็ดผึ่งยูคาเด้อครับเด้อนี่ดงเห็ดยูคา
คนเอาไปละมันกระตาหนึ่งเหรอคุณ
เดี๋ยวมาใส่เนี่ยกินได้เบิดนะก็กินกิน
เป็นมือนี่